สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้รถบ้าเขายังเขาย่อยเขามาแล้วครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับ สถานที่มันนี่ก็แคบด้วยครับ นี่กำลังตัดไม้ครับครับ โอ้ อันนี้มันแกนคุ้นนะ
แกงคูนแกงคูนคูนคูน บอสมาไหมคืนนี้บอส
นะครับ นี่รถลำโพงสีอยู่ประมาณนี้ปะ สวัสดีครับพี่น้อง นี่จะต่อไม้ครับเพิ่นปั๊มต้นไม้ออกครับ ปั๊มต้นไม้ออกเตรียมงานครับ อืม เออ มีจะต่อใหม่เนี่ย อืม
ตั้งไรกู ก็เขา
เดี๋ยวจังเดี๋ยวให้เพิ่นมาเก่าเบิ่งเดี๋ยวรอรอรอที่เวทีมาครับ รอที่เวทีมาบัดนี้มันมันสิกวมอยู่ซื่อมันกวมบ่หรือว่ามันอยู่ต่อพอดีจัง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 มาตัดกันเลยครับ
ต้องต้องให้พวกเวทีมามากะ
ครับครับ
เพราะตรงนี้รถรถรถลำโพงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เนี่ย
ประมาณนี้แหละครับ เอาหอดจอดถึงนะครับรถบัสครับ โอ้มันเตรียม อันนี้เป็นหลังไว้ที่มันเดี๋ยวเขาไม่เขาเสร็จหลังบ่ปิดเดี๋ยว
ว่าเพิ่นเคลียร์งานใหม่อยู่ให้เฮาเขามาจอดก่อนพอเวลาเพิ่นเคลียร์แล้วปุ๊บเฮาก็เดินหน้าออกไปแล้วก็ถอยอ้อมเขาเลย
อ๋อ เออ เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเฮาเดินหน้าเขามันติดสองข้างเลย
รถ แมนแมน
มันต้องเบิ่งว่ามันสิเข้าได้บ่ เพราะว่าถ้ามันถ้ามันห่างมันไปฟาดหลายมันก็มีลักอันนั้นอยู่ข้างหน้าอีกอันตราย
ไปดักเขา
พ่อใหญ่อยู่จะเพื่อใจพ่อใหญ่ลาดเม็ด
พอครับเร่งก่อนได้บ่ครับ
เอาพี่น้องมาจอดขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ